สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีมิถุนและลัคนามิถุน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้ยังไม่มีโปรโมชั่นนะ แต่ว่าจะมีแน่นอนในเดือนธันวาคมนี้ ก็เตรียมเงินไว้เลยสำหรับคนที่อยากได้โปรโมชั่นแล้วจะดูนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะเป็นคลิปหน้านะครับ ที่ลงคลิปเนาะเดี๋ยวจะได้โปรโมชั่นนะครับ ก็เดี๋ยว รอติดตามอีกครั้งหนึ่ง เพราะเดือนนี้เป็นเดือน สิ้นปีเขาเรียกว่าเดือนสุดท้ายของปีนะครับ มันจะมีเฉลิมฉลองต้อนรับ ปีใหม่ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องมีลดแน่นอนนะครับ มันขาดไม่ได้เนาะแต่ว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยลดมาทั้งเดือนแล้ว ผมก็เลยขอว่างแป๊บหนึ่งเพื่อหายใจนิดนึงเนาะอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวมีแน่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ด้านของการงานที่ตกที่ถูกต้องในดวงชะตาของเรานะครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีมิถุนและลัคนามิถุนเรามาดูกันเลย ตนุราศีมิถุนจะทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับเป็นดาวประจำตัวคือดาวพุธให้นับไปทางนี้ครับหนึ่ง สอง สามเนี่ยนะครับก็จะได้พบกัมมะเป็นดาวพฤหัสบดีนะครับกัมมะคือปัจจุบัน ปัจจุบันสมัยนี้โหราศาสตร์เขาแปลว่าการงาน เพราะทุกคนต้องทำงานทุกวันถูกไหมครับไม่ทำงานคืออดตายนะครับไม่มีเงิน หรือบางคนถ้าไม่อดตายก็คือได้เงินจากกงสีก็ถือว่าดี คนราศีมิถุนเนี่ย ดีตรงที่ว่าได้มรดก และก็มีเงินในกงสีช่วยเหลือนะครับ คือพวกลมบนฟูกอะครับ คือใครบอกว่าไม่ตรงก็ไม่รู้นะ แต่เอาเป็นว่าที่ผมเห็นเห็นมานะมันคือจริง นะครับ อันนี้ไม่ได้หมายถึงว่า เราดูอย่างเดียวนะ มันคือหลัก อาจารย์เขาพูดมาแบบนี้ มันคือความจริง แล้วก็เห็น แล้วมันก็เป็นปันเป็นไปตามนั้นด้วยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ดาวพฤหัสบดีเป็นกัมมะเนี่ยคืองานอะไรบ้างนะครับ แต่ประเภทแรกคือไม่มีดาวในราศีมีนนะครับ มันจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อันนี้ยอมรับ เพราะมันไม่มีดาวในราศีมีนไง เข้าใจไหมครับ แต่มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ อ่ะ เรามาดูกันเลยประเภทแรก ดาวกัมมะเป็นพฤหัส แต่หมายถึงไม่มีนะ ไม่ใช่พฤหัสบดีอยู่นี่นะ ไม่มีนะ แต่พฤหัสบดีเป็นกัมมะเนี่ยเราต้องบอกว่าเป็นเจ้าเรือนนะครับ เราจะทายตรงเจ้าเรือนนี้แหละ พฤหัสบดีเป็นกัมมะหมายถึงงานที่เกี่ยวข้องกับทนาย ผู้พิพากษาอัยการทั้งหลายเนี่ยนะครับทำได้หมดอาชีพพวกอัยการเนี่ยนะครับ ทีนี้ดาวพฤหัสบดีหมายถึง งานที่เป็นการจัดการการบริหารก็หมายถึง ผู้บริหารทั้งหลายนะครับพระพฤหัสบดีหมายถึงการจัดการและบริหารก็หมายถึงนักบริหารนั่นแหละทำทำอาชีพอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นนักผู้บริหารได้ นะครับ ก็คือใช่โอเคไหม มันหมายถึงตำแหน่งนะครับอืมทีนี้ดาวพฤหัสบดีเป็นกัมมะยังหมายถึงครูบาอาจารย์ อันนี้คือ number one ที่เรานึกถึงเลย ถ้าเป็นดาวพฤหัสบดี อาชีพเป็นพระก็ได้ ถ้าเป็นผู้ชาย ถามว่าเอ้าสงฆ์เป็นพระด้วยเหรอ เออพระพระสงฆ์เนี่ยเป็นอาชีพด้วยเหรอ ไม่รู้แหละ แต่ว่าเป็นอาชีพแล้วกัน บอกให้เป็นอาชีพแล้วกัน เพราะ จะได้รู้ว่า คือคืออาชีพนี้เป็นอาชีพที่ทาง ทางธรรมไม่ใช่ทางโลกแต่ถามว่าได้ตังค์ไหมคนบริจาคก็ได้สิถูกไหมครับแต่เวลาเวลาจะกินจะอยู่เนี่ย พระซื้อไม่ได้ถ้าถ้าตามความจริงเนาะเพราะสมัยก่อนคือบางคนก็บอกว่าไม่มีบัญญัติในสมัยโบราณตั้งแต่พระพุทธองค์ไม่ได้ระบุไว้ว่าต้องซื้อได้อย่างเงี้ยครับ ก็ได้เงินมาก็ซื้อสิอะไรแบบนี้ครับอันนี้ก็ไม่รู้นะแต่เอาเป็นว่าเขาใช้ช่องโหว่นะครับ เอ่อแล้วก็ พระเนี่ยเราเราต้องรู้ว่า พระเนี่ยเป็นเราคือเราจะเรียกว่าอาชีพแล้วกันนะครับแต่ตามจริงมันอาจจะไม่ใช่อาชีพก็จริงแต่หมายถึงเราเรียกอาชีพแล้วกันเพราะว่าจะได้ดูว่าอ๋อคือพระคือผู้ขอนะครับพอขอชาวบ้านไอ้ไม่ได้มาดิสเครดิต พุทธศาสนาใดๆหรือพูดให้ศาสนาเสียหายนะครับผมไม่ได้พูดอย่างนั้นผมไม่ได้เข้าใจอย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้ สื่อแบบนั้นเนี่ยผมเลยต้องบอกว่าไม่ใช่นะที่ผมพูดว่าพระคือผู้ขอเอาจริงไม่หลาดไปทำแพรรี่สิเออเขาก็เคยเป็นพระมาก่อนเขาก็รู้สิแพรรี่พูดเลยผมได้ยินนะครับผมถึงกล้าการันตีว่าพระคือผู้ขอเพราะ ถ้าถ้าเผื่อไม่บิณฑบาตแล้วจะได้กินอะไรจริงไหมเออแล้วชาวบ้านให้ก็คือการขอนะครับคือมันเหมือนกับเป็นการขอชนิดหนึ่งนะครับแต่หมายถึงว่าก็ชาวบ้านเต็มใจให้เออรู้แต่หมายถึงว่าเป็นประเภทขอแล้วกันถ้าเผื่อไม่บิณฑบาตจะได้กินไหมนะถูกปะอ่านะครับอันนี้คือความจริง หลายคนไม่ทราบนะครับก็ทราบซะแล้วก็ทำใจด้วยอย่าอย่าคิดว่า เออบางคนเคร่งศาสนาก็จะด่าผมไงผมก็เลยบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่นะคุณไม่เข้าใจ คุณต้องเข้าใจให้ลึกซึ้งกว่านี้นะครับ เอ่อ ทีนี้ พระหัสบดีหมายถึงอะไรอีก แพทย์ พระหัสบดีหมายถึงแพทย์หมายถึงความชำนาญนะครับเป็นแพทย์สมุนไพรนี่จะถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นแพทย์ปัจจุบันเนี่ยบางทีอาจจะต้องมีดาวดวงอื่นประกอบนะครับอย่างแพทย์ที่ศัลยกรรมจะต้องมีมฤตยู แพทย์แพทย์ที่ผ่าตัด อ่าสักอย่างคืออะไรก็ได้อย่างเช่นผ่าตัดหัวใจผ่าตัดตรง เอ่อสมองอะไรแบบนี้ครับก็ต้องมีอังคารกับ เสาร์นะครับกลุ่มกันนะครับกระดูกอย่างเงี้ยอังคารกับเสาร์คือกระดูกก็คือหมายถึงว่าแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการ เกี่ยวกับกระดูกแล้วกันเนาะอวัยวะเกี่ยวกับการปลูกถ่าย กระดูกอะไรแบบนี้ก็คือพวก เม็ดเลือดขาวเนาะอะไรประมาณนั้น อ่ะก็แล้วแต่ประเภทเราต้องแยกนะครับถ้าเป็นประเภทที่แบบผ่าตัดก็ต้องอังคารเสาร์ต้องกลุ่มกันนะอย่างเงี้ยครับหรือเล็งกันนะแต่สามารถจะต้องกลุ่มกันแล้วก็พฤหัสบดีต้องเด่น แต่อังคารเสาร์ไม่จำเป็นต้องเด่นก็ได้ เพราะว่าถ้าเด่น มันอาจจะไม่ได้เป็นไงแต่ถ้าไม่เด่นมันคือต้องเป็นไงคือบางทีอ่ะอาจจะต้องตัวเองจะอาจจะต้องเจ็บป่วยด้วยนะครับถ้าอยู่ในเรือนมรณะนะครับถ้าอังคารเสาร์ในเรือนมรณะเนี่ยระวังด้วยถึงตัวเองจะเป็นแพทย์ผ่าตัดแต่ตัวเองก็เป็นด้วยนะครับ ระวังเรื่องของหมอนรองกระดูกเคลื่อนอันนี้จะง่ายที่สุดคือหมายถึงว่าจะต้องเป็นมากที่สุดแล้วก็เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวอย่างเงี้ยครับบางคนก็ ก็รักษาตรงนี้คีโมพวกนี้แต่ว่าบางทีคุณก็เป็นเองก็ได้ด้วยอันนี้ต้องระวังนะครับพวกพวกเป็นประเภทอาชีพดาวบาปเคราะห์เนี่ยต้องระวังเพราะตัวเองก็จะโดนโดนเองด้วยนะครับอะไรประมาณนี้ ทีนี้ดาวพฤหัสบดีหมายถึงอะไรอีก เกี่ยวกับศาสนา คุณธรรมจริยธรรมทำได้หมดโอเคนะแล้วก็เกี่ยวข้องกับการศึกษาทำได้หมดนะครับ เอ่อวิทยาวิทยากรก็ได้อะไรประมาณนี้ทีนี้อาจบแค่นี้ก่อนนะครับไม่มีอาชีพอีกเยอะถ้าใครไม่ทราบก็ลองถามข้างล่างดูแต่ถ้าผมไม่ตอบอย่าน้อยใจเพราะว่าบางทีผมไม่ว่างนะครับทีนี้ดาวพฤหัสบดี จบไปละต่อไป ประเภทที่สองก็คือดาวพฤหัสบดีอยู่ตรงตำแหน่งเนี้ยทำได้หมดเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะก็ย้อนกลับไปฟังเอานะครับกลับมาเป็นพฤหัสเนี่ยเป็นเกษตรเนี่ยทำได้ตามนี้ แต่ระวังราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่ไม่ใช่ความจริงกึ่งหนึ่งคุณเห็นปลาสองตัวไหม ราศีมิถุนคือคนสองคนแต่ราศีมีนคือปลาสองตัวปลาสองตัวเนี่ยไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะไม่ได้อธิบายตามจริงมัน dark กว่านั้นปลาสองตัวนี้เป็นตัวหนึ่งดีตัวหนึ่ง เลวอะครับเออ ปลาที่ดึงขึ้นคือคนคือคือด้านดี คือราศีมีนจะมีความในใจ มันหมายความว่า ถ้าจะก่ออาชญากรรมเนี่ยจะเป็นส่วนมากจะเป็นมีนนะครับเพราะว่าอันอันนี้ถ้าพูดในของเขาเองอะเขาด่าผมแน่นอนนะครับคือเขาจะไม่ยอมรับกันแต่หมายความว่าอย่างนี้ครับ ราศีมีนเป็นราศีสิ้นสุดเป็นภพวินาศ วินาศแปลว่าลึกลับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรืออะไรก็ได้ที่ไกลไปหมด อ่าก็หมายความว่ามัน ถ้าเปิดดาว อะไรบางอย่างถ้าอยู่ในราศีมีนจะลึกซึ้งนะครับดังนั้นเนี่ยจะหมายถึงจิตเนี่ยลึกเกินไปบางทีทำให้เป็นคน คนธรรมดากึ่งบ้านะครับคือหมายถึงว่าราศีมีนเป็นราศีที่อะไรที่หมายถึงสองแบบสองขั้ว อารมณ์สองขั้วความคิดสองเป็นสองแต่ตามจริงมิถุนก็เป็นสองเข้าใจแต่หมายความว่า หนึ่งในนั้นก็คือเป็นสองเหมือนกัน ปลาตัวหนึ่งว่ายขึ้นแปลว่าไฟดี ปลาตัวหนึ่ง ดำลง คล้ายๆกับปลาตายแต่ก็ไม่ใช่มันหมายถึงว่าถ้าขึ้นเสร็จมันก็จะลงพอลงเสร็จมันก็จะขึ้นก็คือปลาสองนี้จะดึงมันจะมีด้าย แต่ไม่ใช่ด้ายแดงแต่หมายถึงด้ายอะไรบางอย่างที่ผูกกันอยู่หมายความว่าคนราศีมีนและลัคนามีนเป็นคนที่ขึ้นขึ้นลงลงนะครับจะมีความ dark อยู่ในตัวจะมีความด้านมืดอยู่ในตัวนะครับ หมายถึงจิตใจบางทีดู ปกติเป็นคน ธรรมะธรรมโมนะครับคือ เพศมีนเนี่ยจะชอบธรรมะธรรมโมแต่ตามจริงราศีธรรมะธรรมโมคือราศีธนูนะดังนั้นเขาได้แค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งก็ไปทางไสยะเขาหมายถึงบางทีเขาจะเชื่อใน เรื่องร่างทรงเรื่องอะไรพวกนี้ครับอืมดังนั้นเนี่ยเนี่ยเขาจะหลงไปในแนวแนวที่แบบเพ้อฝันจินตนาการนิดหนึ่งราศีมีนเป็นราศีที่ไม่ใช่ความจริงราศีความจริงคือราศีกัน ราศีคือมันเหมือนกับอันนี้ใกล้ดวงอาทิตย์ดาวพุธใกล้ดวงอาทิตย์เลยทำให้ดาวดาวพุธเนี่ย คือแสงสว่างคือความจริงหมายถึงแสงมันส่องทำอะไรก็ต้องเลวทำอะไรที่ปกปิดลึกลับไม่ได้เดี๋ยวเขาจับได้อะไรแบบนี้ครับหรือมันเสื่อมเสียชื่อเสียงดังนั้นเนี่ย พุธจึงใกล้อาทิตย์ก็คือสว่างคือราศีแห่งความจริงราศีพิจิกกับราศีมีนเนี่ยพวกธาตุน้ำทั้งหลายเนี่ยเป็นราศีที่ปกปิดลึกลับสันโดษก็คือทำอะไรเราไม่ทราบถูกไหมครับทำอะไรลับๆล่อๆเนี่ยมีนเนี่ยยิ่งตัวดีเลยเพราะดาวพฤษฎีเนี่ยอยู่ไกลดาว อาทิตย์ดังนั้นเนี่ยแต่ราศีมีนเนี่ยเป็นราศีวินาศด้วยแต่ราศีธนูเป็นภพสุภาเป็นไฟดีนะครับแต่ราศีมีนเป็นภพวินาศทำอะไรลึกลับลับๆล่อๆอย่างนี้ครับเข้าใจปะอ่ะแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนราศีมีนจะชั่วร้ายกันหมดไม่ใช่แต่หมายถึงว่าเขาอ่ะมี ใครดูเรื่องของพรหมลิขิตบ้าง ถ้าด้านดีก็หมายถึงเกศสุราง คือคุณหญิงกาลเกตนะครับถ้าด้านดีคือเกศสุรางแต่ด้านร้ายคือกาลเกตนะครับแม่หญิงกาลเกตนะเห็นไหมครับคือคนคนเดียวแต่มีสองร่างเห็นไหมครับ แต่ตามจริงกาลเกตไปแล้วล่ะเนาะเพราะว่า ไปเข้าร่างพุทธานแทนนะครับก็ก็เห็นไหมพุทธานก็มีด้านดีด้านเสียเหมือนกัน คือพูดง่ายๆว่าพุทธานเนี่ยเหมือนกับ เกศสุรางกับกาลเกตในช่วงพรม บุพเพสันนิวาสเลยแต่ว่าแค่แยกตัวกันในภาคสองก็แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าตามจริงในตัวเองตัวของพุทธานเองเนี่ยจะแฝงความ ดุดันความชั่วร้ายอยู่ในตัวเพราะว่าเป็นกาลเกตคือพูดง่ายๆว่า เคยไม่ดีมาก่อนไงมันก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรประมาณนี้ครับอารมณ์จะสวิงนิดนึงเนี่ยพุทธานเนี่ยเป็นอย่างนั้นก็นี่แหละคล้ายๆกับราศีมีนเลยพ่อพุทธานเนี่ยนะครับแต่ถ้าพูดว่า คุณหญิงกาลเกตปกตินี้อาจจะไม่ใช่แล้วเพราะว่าเขากาลเกตออกไปแล้วถูกไหมครับเป็นเกศสุรางเนี่ยมาอยู่ในร่างของกาลเกตแทนอันนี้คือไม่ใช่ละแต่เราต้องดูพุทธานเนี่ยดาราศีมีนเนี่ยเหมือนพุทธานนะครับมีด้านดีด้านเสียนะครับด้านร้ายด้านคือดูผิวเผินดูดีนะแต่เบื้องหลังอะสิราศีมีนเป็นราศีสิ้นสุดหมายถึงระเบิดหมายถึงมันจบจบละมันก็ระเบิดแล้วมันก็เริ่มต้นใหม่ราศีเมษดังนั้นเนี่ยราศีมีนเป็นราศีที่น่ากลัวนะครับแต่บางคนอาจจะไม่เคยเห็นด้านลบของเขาเพราะเขาเก็บไว้ในใจเขากำลังผนึกมันไว้อยู่เหมือนพุทธานเลยครับเออแต่พอระเบิดออกมาเนี่ยเต็มตัวเหมือนอย่างนั้นเลยนะ โอเคเหมือนกับแม่หญิงกลิ่นใช่ไหมโดนประจำนะครับสู้เขาไม่ได้ก็ยังไปตอแยเขาอยู่ได้อะไรประมาณเนี้ย แต่ยังไงพุทธานก็เนาะเขาเหมือนดูห้าวๆอะครับนิสัยเขาห้าวๆโอเคทีนี้อะไรอีก ดาวพุธแล้วกันนะครับยังไม่หมดเวลาดาวพุธเนี่ยสมมติดวงที่สองอธิบายให้ฟังว่าดาวพุธดาวพุธเป็นราศีมีนหมายถึงอะไร อาชีพการพูดการขายการ เซ็นสัญญาแล้วก็หมายถึง การสื่อสารทั้งหมดนะครับดาวพุธหมายถึงการสื่อสารทั้งหมดการพูดก็คือการสื่อสารการเอกสารเซ็นกันก็คือการสื่อสารคืออย่างนี้ครับดาวพุธหมายถึงการค้าขายอันดับแรกสองคือคือหมายถึงว่าเราคิดถึงอันดับแรกคือค้าขายสองคือ นักโฆษณาก็คือทำการตลาดนะครับ กลยุทธ์ทั้งหลายอย่างเงี้ยครับลดแลกแจกแถมเนี่ยเขาเรียกว่ากลยุทธ์นะครับก็คือนักการขาย หรือ นักการตลาดด้วยนะครับเขาจะวิเคราะห์ตลาดแล้วก็ให้เราออกผลิตภัณฑ์ตามนั้นทำลดโปรโมชั่นแลกแจกแถมไปเพื่อให้ขายได้แต่ไม่ใช่ทำตลอดนะครับ เหมือนผมอะที่ยังไม่ทำตอนนี้ก็หมายถึงว่าผมเรียนบริหารมาผมเลยรู้ไงว่าคนจะพักบ้างมีบ้างนะครับอะไรประมาณนี้เพราะว่าเดี๋ยวคนจะติดแต่ต้องลดต้องลดพอไม่ลดไม่ดูกันแต่ตามจริงช่องเราเป็นแบบนี้แล้วนะครับแต่ว่า ผมก็เข้าใจได้อะเศรษฐกิจไม่ดีเนาะมันไม่ใช่ปกติถ้าปกติเราลดบ้างไม่ลดบ้างมันก็ยังพอได้อะตั้งแต่ต้นปีอะยังพอได้แต่พอ ช่วง กลางปีมาต้นมาเนี่ยมันเหมือนกับเศรษฐกิจไม่ดีเนาะก็คือเริ่ม นี่แหละประมาณนี้ คนก็เลยติดว่าถ้าไม่ลดฉันก็ไม่ดูนี่ไงครับถ้าลดฉันจะดูอะไรประมาณนี้บางทีลดแล้วก็ยังไม่ดูอีกเพราะว่าคิดว่ามันแพงคำว่าแพงไม่แพงอ่ะอย่าพูดมั่วอย่าพูดซีซัว คำว่าแพงหมายถึงดูแล้วไม่คุ้มแต่ถ้าเผื่อดูแล้วคุ้มมันไม่ได้แปลว่าแพงแต่เขาเรียกว่าราคาสูงโอเคนะอย่าใช้มั่วนะครับเพราะว่าคนอื่นเขาได้ยินแล้วไม่พอใจเอานะครับเหมือนผมเนี่ยถ้าบอกว่าราคาแพงผมก็ไม่พอใจนะเพราะว่า อ่ะก็คนดีใจที่คุยกับผมแบบเสร็จแล้วอ่ะเขาก็ดูดีดูมีความสุข happy เขาก็ ก็เหมือนกับว่ามันไม่ได้แพงนี่อะไรแบบเนี้ยครับคือผมดู ดู reaction ด้วยไงอ่าผมไม่ได้ว่าแค่แบบว่า ปิดหูปิดตาอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบนั้นนะครับโอเคทีนี้ดาวพุธยังหมายถึง นักการทูต เอ๊ะผมพูดไปหรือยังผมก็ลืม พอขี้ลืมช่วงนี้เป็นป่วยอยู่ก็เลยขี้ลืมนะครับเอา ดับอีกอ่ะนะครับนักการทูตกงสุลอาพูดแล้วมั้งแต่หลายราศีไงลืมเอาไปว่ากงสุลนักล่ามแปลภาษาต่างๆนะครับ เอ่อหมายถึง delivery แล้วก็หมายถึงการขนส่งนะครับประเภทที่สามคือดาวพฤษฎีไปอยู่ที่ไหนอันนี้จะไม่อธิบายดาวพฤษฎีไปอยู่ที่ไหนก็แปลตามนั้นและแปลภพเรือนด้วยนะนะครับแล้วดาวกองกันอยู่ที่ไหนก็ตามถ้าเราว่าเออดาวอย่างอย่างเช่นกองกันในราศีกัมมะดาวพฤษฎีเด่นเป็นเกษตรอ่ะจะเอาอาชีพพฤหัสเลยแล้วไม่ได้ดูดาวอื่นๆด้วย เป็นจริงอยู่มันอาชีพพฤหัสจริงแน่นอนแต่มันจะต้องบวกลบไปเรื่อยๆอย่างเช่นอ่ะเจอดาวคู่ศัตรูลดทอนลงอ่ะ มันอาจจะไม่ได้หมายถึงผู้บริหารขนาดนั้นแต่มันหมายถึงอาจจะเป็นผู้จัดการแทนอะไรเงี้ยครับแต่ไม่ใช่ผู้บริหารแต่เป็นผู้จัดการแทนถ้ามีดาวศัตรูอยู่มันก็ลบบวกไปเรื่อยๆนะครับอ่ะแต่ว่ามีดาว คู่มิตรอยู่คืออาทิตย์อ่ะอย่างน้อยก็ได้ขึ้นตำแหน่งสูงสุดในครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับก็ก็คือต้องแปลไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้ ทีนี้ จะบอกเคล็ดลับให้ทำได้ทุกดาวทุกดาวทุกดวงแต่เราต้องดูก่อนงานที่ชอบงานที่ชอบคืองานที่ใช่หรือเปล่าแล้วจำไว้นะเอางานที่ใช่อย่าเอางานที่ชอบเพราะงานที่ชอบจริงอยู่ว่าทำด้วยความ passion ตอนช่วงแรกแต่ช่วงหลังมันแผ่ว มันก็ต้องเลิกใช่ไหมครับแต่ถ้าถูกต้องกับดวงชะตาบางทีอ่ะอาจจะไม่ชอบในช่วงแรกแต่ทำได้ทำดีคุณเคยเห็นคนขายก๋วยเตี๋ยวแต่ไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวไหม อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวเป็ดแต่ฉันไม่ชอบกินเป็ดอ่ะแต่ว่าฉันก็ขายได้อ่ะขายดีด้วยก็มีครับเห็นหรือยังดังนั้นเนี่ยอาชีพที่เหมาะสมอ่ะเขาทำแล้วรุ่งไม่ได้แปลว่าเขาต้องชอบกินไงเข้าใจปะเห็นหรือยังนี่คือหนึ่งในอุทาหรณ์ให้ฟังว่าการที่จะประสบความสำเร็จไม่ได้แปลว่าเราจะต้องคลุกคลีกับมันเราจะต้องชอบมันหรือชอบกินมันอะไรประมาณนี้เนาะฝากไว้เป็นตัวอย่างด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ